Mu-X เข้าใหม่ตอนนี้เป็นตัว หกสิบ ปีด้วยนะ หน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูตามมาเลย นี่เลยครับ นี่ครับ Isuzu Mu-X นะครับผมเป็นตัว หกสิบ ปีด้วยนะนี่สภาพดีๆ สีนี้หายากด้วยสีเทาๆ เข้มๆเงี้ยมันดูใกล้ๆนะครับจากจากหน้าของเดิมครับของตัว Isuzu นะ นี่ เลขทะเบียนสวยเลยนะ แปดแปดสี่แปด เลขสวยมากเลยมาพร้อมไฟตัดหมอกด้วยนะครับ ล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะนี่ยางดอกเต็มนะ เป็นตัว Bridgestone ด้วย มีไฟเลี้ยวอยู่กระจกมองข้างมีครอบโครเมียมด้วยมีคิ้วกันสาดของตัว Mu-X ตรงรุ่นด้วยนะครับ แถมยังมีมือจับเป็นแบบโครเมียมด้วย ติดมากับรถเลยของเดิมโรงงานเลยนะระบบเบรกนะครับ คู่หลังเป็นดิสคู่หน้าก็เป็นดิสนะ ตัวนี้สีสวยสภาพดีนะด้านหลังนี่ ไปเบรกที่สามปัดผลหลังนะนี่ไงยูสุ หกสิบปีเป็นไงล่ะนี่ เนี่ยเราเราเปิดให้ดูปึ๊บ อ่า ตัวนี้นะสามารถพับเบาะได้นะครับ กว้างขวางเลย ตอนที่สามนี่พับเบาะเป็นห้าสิบห้าสิบนะนี่ส่วนตอนสองนี่สามารถพับเบาะได้อีกเป็นหกสิบสี่สิบนะครับผมอ่าสีนี้ ดีมากสีบางเดิมทั้งคันเลยนะดูภายในกันหน่อยนะครับ ภายในนะกระจกทัชสี่บานเป็นออโต้บานคนขับนะครับผม พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ด้วยคันนี้นะครับได้เลขไมล์มาที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่าเท่านั้นเองครับจอเดิมจากโรงงานครับเกียร์ออโต้เบาะหนังสีครีมสภาพดีนะครับผม อ่า เดี๋ยวดูตอนหลังกันหน่อยกว้างขวาง นี่ยิงตอนหลังตัวนี้พับได้นะเบาะสีครีม สวยๆเลย เดี๋ยวเราดูห้องเครื่องกันต่อนะ มาตามมาเลยนี่ เนี่ยเป็นไง ห้องเครื่องนี่ดูน็อตไม่ขยับนะครับฝากระโปรงน็อตขยับแก้มขวาน็อตก็ยังไม่ขยับเช่นกัน นี่แก้มซ้ายด้วย ยังไง สวยๆเดิมๆเลยเนี่ยตามตรงนี้เลยนะนี่ เครื่องแห้งๆนะครับโอเคเป็นตัว หนึ่งจุดเก้า ดี วี ดี นะสำหรับเจ้าตัวนี้นะ เดี๋ยวผมเปิดราคาเลยนะสำหรับเจ้าตัว Mu Mu-X นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมสนใจนะครับคอมเมนต์เข้ามาหรือติดต่อหาผมรถบ้านคุณนนท์ครับสวัสดีครับ